ปีหน้าเนี่ยในความเห็นของเราเนี่ยเรามองว่าขอดูตอนไตรมาสสองไตรมาสสองจะเป็นตัวชี้นำสำคัญ ว่าทิศทางจะไปอย่างไร ยกตัวอย่างว่าถ้าไตรมาสสองมาแล้วเรื่องเอ่อการและปัญหาแล้งไม่ได้แย่ขนาดนั้น สมมุติว่ารัฐบาลทำสำเร็จในการเร่งการใช้งบประมาณ สมมุติว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นเราก็จะเห็นการส่งออกเราขยายตัวดีนะครับแล้วก็ถ้าเรื่องรัฐธรรมนูญร่างแรกออกมาแล้วเป็นที่ยอมรับได้เนี่ยผมคิดว่าภาพต่อจากนั้นก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะบวกมาก ในทางตรงข้ามถ้าไปอีกอีกทางหนึ่งก็ก็จะเราก็จะรู้เหมือนกันว่า เอ๊ะท่าทางปีนี้จะไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดเรารอดู ข้อมูลและประเด็นอย่างที่ที่กล่าวมาเนี่ยครับ ทางภัทรเรามองว่ากนง.จะคงดอกเบี้ยอยู่นะครับเพียงแต่ว่ายอมรับว่าในตลาดเนี่ยมีการคาดการณ์กันอยู่ ว่าเนื่องจากดอกเบี้ยปรับลงไปค่อนข้างโทษเงินเฟ้อเนี่ยปรับลงไปค่อนข้างมากแล้วโดยเฉพาะเงินเฟ้อเงินเฟ้อโดยรวมนะครับ ก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยแต่ทางเราไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าการที่จะการที่แบงก์ชาติเขาจะนำเอาเป้าเงินเฟ้อ มา เนี่ยเป็นการมองเป้าเงินเฟ้อ แบบมองไปในอนาคต ว่าในอนาคตเนี่ยเงินเฟ้อทั่วไปนะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบ หนึ่งจุดห้า หรือไม่ นะครับซึ่งถ้าบวกลบถ้าถ้าสมมติว่าลบ หนึ่งจุดห้า ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ก็ยังอยู่ในกรอบแล้วมองไปข้างหน้าทั้งปีว่ามันจะอยู่ในเฉลี่ยประมาณนั้นไหม ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นจะต้องมารีบลดดอกเบี้ยตอนนี้คิดว่าดอกเบี้ยจะนิ่งอยู่ไปทั้งเกือบทั้งปีถึงปีหน้านะครับแล้วก็ถ้าเศรษฐกิจฟื้นดีเนี่ยแบงก์ชาติต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำตอนปลายปีหน้า ยี่สิบห้า basis point ครับ
เรื่องราคาน้ำมันลงเนี่ยจะนำไปสู่เรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับที่ปรับตัวลดลงด้วยนะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เราเห็นเงินเฟ้อ headline เราเนี่ยปีหน้าบางช่วงต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าคือมีโอกาสนะครับที่จะมีช่องว่างให้คณะกรรมการนโยบายการเงินลดดอกเบี้ยอีกสักครั้งหรือสองครั้งนะครับ